สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC หล่าอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สุผู้สุคนครับ พบกับช่องบ้านนอกออนซอน มื้อนี้คลิปนี้เฮามาให้กำลังใจน้องป๋อมแป๋มครับ เกิดหยังขึ้นกับน้องป๋อมแป๋มพี่น้อง เว้ามากะ ที่น้องป๋อมแป๋มเว้ามา ที่ในคลิปเพิ่นเว้าให้ฟังเมื่อในช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะครับ ก็คือน้องคูเปอร์ครับ น้องคูเปอร์ คูเปอร์หมาของ สุนัขของอ๋อมแอ๋ม ถูกวางยาพี่น้อง โดนวางยา บ่ฮู้ไผคือใจร้ายขนาดนั้น ไปวางยาน้องหมา สุนัข หมาของป๋อมแป๋ม คือหมาของป๋อมแป๋มนี่ เป็นหมาตัวแบบเป็นที่เป็นน่ารักเด้อพี่น้อง ที่เฮาเห็นน้อง ที่เห็นป๋อมแป๋มเอาไปนำซุมื้อนี่ครับ เฮาจะเห็นป๋อมแป๋ม เห็นป๋อมแป๋มก็ต้องเห็นคูเปอร์พี่น้อง เป็นสัตว์เลี้ยงของน้อง ของป๋อมแป๋ม ตามที่เฮาเห็นนี่ มันน้องก็บ่ได้สร้างเดือดร้อนให้ผู้ใด น้องก็ ความหมายก็คือเป็นหมาเลี้ยงแบบพันธุ์เล็กเนาะพี่น้อง เป็นตามที่เฮาเห็นในคลิปก็น้องก็น่ารัก คลิปนี้ก็มาให้กำลังใจ ก็อยากบอกคนที่สาปแช่งไว้ คนที่จิตใจแนวนี้ หมาก็เป็นสัตว์เลี้ยงร่วมโลกเฮาชนิดหนึ่ง คุณก็จะมาทำลายอิหยัง เพราะว่าหมานี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าไผใจดีใจร้าย เอาของให้กินมันก็ว่าใจดีแล้ว แต่เจ้ามาเฮ็ดจั่งซี้มันบ่ดีครับ ฝากถึงคนที่เอาอาหารให้น้อง เอาวางยา เอายาให้น้องกินนี่ ผมบ่ฮู้ว่าคูเปอร์นี่กินแบบ ผมว่าคูเปอร์กินแบบใด ป๋อมแป๋มบอกว่า ให้แต่อาหารเม็ดอาหารหมา น้องบ่เคยให้ไก่เลย แสดงว่ามีคนเอาไก่ให้แล้วก็วางยาน้อง เพราะว่าคูเปอร์นี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องพี่น้อง เข้าคนง่ายแล้วก็ไผให้กินมันก็กินเบิด คลิปนี้ก็มาให้กำลังใจน้องป๋อมแป๋มว่าเกิดหยังขึ้น คือมีผู้ใดคือใจร้ายแท้ ใจร้ายใจหยังกับหมาที่น่ารักขนาดนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป๋อมแป๋มให้น้องคูเปอร์หายเร็วๆนะครับเด้อ แล้วก็น้องป๋อมแปมบอกว่าที่เบิ่งในช่องป๋อมแปมบอกว่า50 50พี่น้อง หนึ่งในแอดนี่ก็เคยเลี้ยงกะนี่ก็มีหมาอยู่คือกันก็ฮักคือลูกคือกัน ความผูกพันของคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ฮักก็บ่ต้องมาเฮ็ดแนวนี้บ่ฮักก็ย่างผ่าน มันบ่แม่นหมาที่ต้องไปแล่นไปไล่กัดคนเจ้าไปแล่นไปไล่กัดไก่ไปแล่นไปไก่เห่าคน มันเป็นหมาที่อยู่กับเจ้าของอยู่แล้ว มันเป็นหมาสัตว์เลี้ยงที่อยู่กับ แบบอยู่แบบในรถในบ้านแบบเนาะน้องแป๊บน้องก็เลี้ยงแบบด้วยความรักด้วยความคล้ายๆคนรักคนฮักหมาจะฮู้ดีว่า ความรู้สึกจั่งใดคนบ่ฮักก็คิดอีกแบบหนึ่งแต่คนฮักเขาก็ฮักเลยครับ เจ้าจะมาทำลายจิตใจเขานั่นนี่โดยการเอาการไปวงอยู่ว่างยา ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป๋อมแปมนะครับเด้อขอให้น้องคูเปอร์หายเร็วๆเกิดหยังคลิปนี้ก็มาเล่าว่าเป็นกำลังใจให้น้องป๋อมแปมครับ สู้ต่อไปเพราะว่าฮอดมือหมอแล้วน้องคูเปอร์ก็หายครับพี่น้องครับป๋อมแปมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป๋อมแปม FC ทุกท่านก็ส่งกำลังใจให้ป๋อมแปมนะครับเด้อเพราะว่าคูเปอร์ตั้งแต่เฮาติดตามป๋อมแปมมาก็จะเห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งหลายๆคนก็สามารถหยอกมาเล่นกับน้องคูเปอร์ก็เป็นกำลังใจให้ป๋อมแปมและคูเปอร์ให้หายไวนะครับเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นกำลังใจให้น้องบ้านนอกออนชอนก็เสนอข่าวครับเกี่ยวกับผมเองเพราะว่าเป็น FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ